สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามช่องพังอันดาพลายนพเก้านะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาตักบาตรเทโวนะคะข้าวสารอาหารแห้งนะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ ก็ชาวบ้านนะคะ มากันเยอะเลยนะคะ น้องมะขาม น้องข้าวโอ๊ตนะคะ ก็แต่งชุดนะคะ ชาวกวยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็ชาวบ้านมาเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ก็แย่งขนมกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ชาวบ้านนะคะ มาในชุดชาวกวยนะคะ อันนี้ก็เป็นคุณแม่นะคะ คุณแม่ของแม่ควานนะคะ
ลดสอง
นี่นะคะ มากันเยอะเลยนะคะ ชาวบ้านนะคะ มาดูนะคะ ชาวกวยนะคะ ชุดชาวกวยสวยๆเลยนะคะ
ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน
น้องมะขามกับข้าวโอ๊ตก็มาในชุดชาวกวยนะคะ
วันนี้ก็เป็นวัน
นี่นะคะ ชาวบ้านมา
วันที่เราท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมกัน
ตักบาตรนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีสำคัญ
ตักบาตรเทโวนะคะข้าวสารอาหารแห้งนะคะ
เกี่ยวกับการ ทำบุญ
นะคะวันนี้เราก็เอา
ซึ่ง
บุญนะคะ สะสมบุญนะคะสะสมเสบียงบุญนะคะ
เมื่อสองพันกว่าปี
มา ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะคุณพ่อคุณแม่คะ
ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สาธุบุญด้วยนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ
ท่านได้ขึ้นไป
วันนี้นะคะ แม่ขวัญก็ได้เป็นสะพานบุญนะคะ
เสด็จขึ้นไป บนสวรรค์เพื่อ
นี่นะคะ
โปรดพุทธมารดา
ชาวบ้านก็มากันเยอะเลยนะคะ
เป็นเวลาสามเดือน วันนี้ก็
มะขามกับข้าวโอ๊ตนะคะ
ครบรอบ เกี่ยวเกี่ยวกับการ ที่พุทธศาสนิกชน
อันนี้ก็เป็นวัดของเรานะคะวัดแจ้งสว่างบ้านตากลางนะคะ
ชาวพุทธเรา
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะให้นะคะ
จะได้ร่วมการต้อนรับ
คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้รับชมนะคะตักบาตรเทโวนะคะ
หรือว่าทำบุญ
นี่นะคะ
ในการ
การเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เอ๊ะดาสินลง มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ติสารเนนะ
ติสรเนนะสห ปัญจ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต
ทุติยามติมะยังพันเต
วิสุงวิสุงรักขณ
วิสุงวิสุงราคณ
ทายะ
ทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต
ติมะยังพันเต
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
วิสุงวิสุง
ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจ
นี่นะคะนี่ก็ คุณย่ากับคุณหลานนะคะ
อ๋อ พ่อแม่กา นิมนต์ พระคุณเจ้า ตามความพร้อมกันเลยเฮาเด้อพ่อแม่ มาตามพร้อมเด้อผู้ช่วย
นี่นะคะชาวบ้านก็เยอะเลยนะคะ เตรียมใส่บาตร มาในชุดชาวกล้วยนะคะ
เวลาเลยครับพระคุณเจ้ามาได้
นี่นะคะตอนนี้ก็กำลังเริ่ม ใส่บาตรนะคะ ฉันไม่กล้าอยู่ใกล้ยายหวายหรอกยายหวายเขาสวยกว่ายายพร เออว่ะ ดูคุณแม่คุณแม่สวยกว่าลูกนะคะ ยายหวายยายหวาย นี่นะคะ คุณแม่สวยกว่าลูกนะคะ อันนี้กองเงินนะคะอันนี้อ่ะลูลู นี่นะคะนี่ น้องน้องสาวน้องบีทนะคะนี่น้องสาวนะคะมานี่ก่อนเขาสวย โอ้โหมาในชุดสีชมพูนะคะ นี่นะคะวันนี้ก็ แม่ควานนะคะได้เป็นสะพานบุญนะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ น้าไอ
ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านตะกลางทุกท่านครับที่ได้ร่วม
นี่นะคะ
กัน
วันนี้แม่ควานก็เอาบุญมาฝากนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะทุกๆท่านเลยนะคะ
มาทำบาตรเทโวในวันนี้
มาในชุดชาวกวยนะคะวันนี้ วันนี้ก็มีน้องมุกนะคะน้องมุกก็ได้มาใส่บาตรนะคะ
เราจะทำอย่างนี้ไปทุกๆปี
เราก็ใส่แบบนี้นะคะในทุกๆปีเลยนะคะ บรรยากาศนะคะ ใส่บาตรนะคะ ตักบาตรเทโวนะคะข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ให้ภาพบรรยายนะคะแม่แม่ค่ะ นี่นะคะชาวบ้านเยอะเลยนะคะ
แล้วนี่กินแต่เห็นเอาเน่ากระเสียโนนโตใส่แต่โนนเอง เน่าโตใส่เลยไหม
อ๋อแล้วมันจะความเรา
อ๋อแล้วมายินสบะเนาะ
นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะได้ใส่บาตรแล้วนะคะ นี่นะคะข้าวสารอาหารแห้งนะคะ น้องมะขามด้วย น้องมะขาม นี่นะคะนี่ก็คุณแม่นะคะ ตู้นะข้างโอดดอยอย่าไว้ ตู้ ไม่ก่อยเนาะ นี่นะคะเดี๋ยวแม่ขวัญก็ขออนุญาตใส่บาตรก่อนนะคะ สาธุสาธุบุญนะคะวันนี้แม่ขวัญก็ได้เป็นสื่อกลางนะคะเป็นสะพานบุญนะคะในวันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ขวัญขออนุญาตใส่บาตรก่อนนะคะสวัสดีค่ะ